เดี๋ยวเราจะมาชักกันบนคอนโด นี่ โหขึ้นแล้วทุกคน
เที่ยวมาได้เลยนะที่นี่นะ เนี่ยเห็นไหม
นู่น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  ไม่อยากถึงแล้วโอ้ยปัดน้ำปัดน้ำ ผมก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชักกันบนคอนโด นี่ นี่ ตอนนี้ผมอยู่ชั้นที่ 85 เดี๋ยวเราจะเอาว่าวของเราย่อนลงไปนะครับทุกคน นี่ โหขึ้นแล้วทุกคนโอ้ย โอ้แต่ว่าลมมันพัดเข้าตึกอะลมมันพัดมาตึกอะทุกคนชักไม่ได้ ยังไม่ได้ต้องลงไปที่สนามหญ้าตรงนู้นนะ เนี่ย โอ้ ลมมันพัดเข้ามาหาตึกนะทุกคน สุดยอด เดี๋ยวรอชมนะครับว่าตัวนี้มันจะขึ้นดีขนาดไหนนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะทุกคน ข้างบนมันชักไม่ได้ นะ ต้องลงไปข้างล่าง ตอนนี้เราอยู่ชั้น 6 นะ นี่ พอดีมาซื้อคอนโดไว้เพื่อชักว่าวโดยเฉพาะเลยนะทุกคน เป็นลายสงกรานต์เลย มีลายที่ว่าทุเรศกว่านี้ไหม มีที่ทุเรศกว่านี้ไหมทุกคน ลุละหมด ตอนนี้เราอยู่กันที่ภูเก็ตนะทุกคน นี่ผมบอกแล้วว่าวันนี้ผมจะพามาเที่ยวนะ แล้วก็ผมจะพาว่าวมาชักด้วยนะครับผม ไม่มีใครบ้าเท่ากูเลยแหละ มันจะบินแล้วทุกคน เทศบาลเมือง กระทู้ นะน่าจะไม่ผิด รกมากอะทางนี้มันเข้าไม่ได้เลยอะอุ้ยอะไรเนี่ย มหากรรมอาหารนะทุกคน นี่มาเที่ยวกันได้เลยนะนี่ นี่ ของกินเพียบอ่ะ อุ้ยมีโกไข่ในสนมาด้วยทุกคนนี่ ฟรีคอนเสิร์ตนะโกไข่ในสนนะ วันที่เท่าไหร่วะ นี่ทุกคน 29-30 เมษา มาเที่ยวกันได้เลยดู ร้านอาหารแบบว่าโหยาวเป็นแถว นี่เดี๋ยวเรามาชักว่าวกันตรงนี้ทุกคนนะนี่คอนโดของเราที่เรามาซื้อเพื่อการชักว่าว คือเป็นที่ของใครก็ไม่รู้นะเดี๋ยวเราจะถือวิสาสะเข้าไปชักว่าวกันนะครับเขาคงไม่ว่าหรอกมั้งเนาะ โอเคใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กุ้งอร่อยเหาะด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ว่าจะขึ้นแบบไหนนะครับผมจะขึ้นแบบไหน ลิ้นเป็นอะไรวันนี้เข่งๆนะบรรยากาศโคตรดีเลยทุกคนดูดิว่ามันจะขึ้นแบบไหนโอ้ย เฉียวกันเลยทีเดียว โอ้โหโอ้โห ไม่รู้ลมอะไรไม่รู้ทุกคน โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ตาย โอ้ ลมมันหวนมากเลย ลมหวนมากเลยทุกคน โอ้ โอ้จะล่วงแล้ว โอ้ โอ้ ขึ้น ลมโคตรหวนเลยทุกคน นี่เป็นไงล่ะ เนี่ย ลมมันดีนะแต่ว่ามัน ลมมันหวนมากเลยทุกคนลมมันแบบว่าพัดมั่วมากนะตรงนี้มันเป็นช่องลมตรงนี้เป็นสนามกีฬานะ แล้วตรงนี้ก็เป็นช่องลมนะ โอ้ถึงว่าตัวเล็กๆมันขึ้นยากนะถ้าเจอลมแบบนี้นะ เดี๋ยวเราถอยไปตั้งหลักกันโอ้ โหดูมันขึ้นทุกคน โอ้ลำบากวันนี้ลำบากลมหวน โอ้โห ขึ้นยากแบบนี้โอ้โหดู ชักยากมากเดี๋ยวเราจะไปลงกันที่ข้างทะเลบ้างดีกว่า นะครับ วันนี้ลมแรงมากเลยนะ เสียดายนี่ถ้าเป็นว่าวตัวใหญ่น่าจะขึ้นง่ายเลยนะติดลายสงกรานต์ด้วยเป็นไงอ่ะติดลายสงกรานต์ด้วยนะ สุดยอด ไม่รู้มันจะค่อนข้างจะเบาหัวหรือเปล่านะสถานที่สวยมากนะชักไม่ได้ทุกคนวันนี้ลมโคตรหวนเลย มันอยู่ช่วงระหว่างกลางตึกอะทุกคนนะมันชักยากมากเดี๋ยวเราย้ายที่ไปชักกันที่ ริมหาดดีกว่านะ เดี๋ยวไปหาที่ใหม่ดีกว่าตรงวันนี้ชักไม่ได้ทุกคนแต่ถ้าเป็นว่าวตัวใหญ่น่าจะขึ้นได้เลยอันนี้ว่าวตัวเล็กไปทุกคนนะโดนลมฝั่งนู้นนิดฝั่งนี้นิดมันก็หมุนแล้วนะ เดี๋ยว โอเคไปอีกที่กันชักว่าวข้างถนนเลยนี่ ชักข้างถนนเลยนี่ วันนี้กุ้งอร่อยเหาะบุกภูเก็ตนะ มาชักว่าวข้างถนนเลยดู นี่ทุกคน อย่าลืมนะครับทุกคนมหากรรมอาหาร นี่มาเที่ยวกันได้โอ้โหลมโคตรแรงอ่ะโอ้ เอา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 ไปเอาโอเคพอแล้วเดี๋ยวแหกตอนนี้ก็ได้พามาเที่ยวที่คาเฟ่แห่งหนึ่งนะครับในจังหวัดภูเก็ตซึ่งมันมีทุ่งนาแบบนี้สวยๆแบบนี้นะทุกคน นี่ เดี๋ยวเราจะเอาว่าวมาชักตรงนี้แต่ไม่แน่ใจว่าลมมันจะหมุนหรือเปล่านะ นี่สวยมากนะ นี่ ชื่อว่าอะไรนะ นี่ทุกคนมันสวยมากเดี๋ยวเราจะไปสั่งอาหารกินกันก็อาหารน่าจะเป็นอาหารทั่วไปทุกคนแต่ว่าวิวมันสวยนะ ก็ อยู่ใจกลางเมืองภูเก็ตเลย ดูท่อโคตรเท่นี่น้ำดังปุ๊บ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  นี่รุ่นสงครามโลกอันนี้ ไปสั่งอาหารกันดีกว่าทุกคน บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละ โอ้โห ก็บรรยากาศชิวๆนะทุกคนนะ ก็มาเที่ยวได้นะ
ที่นี่นะที่นี่ที่นี่ ใครอยากมาเที่ยวมาได้เลยนะที่นี่นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
สวยทุกคน ออกพานหินแล้วผม มาชักว่าวตอน1 ทุ่มเนี่ยนะ เดี๋ยวมาดูว่ามีลมทะเลหรือเปล่านะตอน1 ทุ่มนะทุกคนวันนี้มีงานที่สะพานหินด้วยนะเป็นงานสงกรานต์อยู่ข้างหน้านู้นนะครับแต่ข้างในนี่ก็ยังมี คนเยอะเลยคนเป็นล้านนะทุก นี่น่าจะเป็นอัศจรรย์ เดี๋ยวมันไม่มีลมแล้วทุกคน โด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 เห็นไหมเห็นไหมดู ไม่ใช่โกง มันหมุนขวาทุกคน มันหมุนขวา คือเดี๋ยวเราจะมาปล่อยว่าวกันที่สะพานหินนะทุกคน ซึ่งมันไม่มีลมนะมีแต่คนเยอะแยะไปหมดเลยนี่ถ้าว่าวไม่ขึ้นนี่ขายขี้หน้ากุ้งอร่อยเหาะหมดเลยนะ นี่ตัวเล็กทุกคน ผมคิดว่าปีกฝั่งนี้มันจะ กว้างกว่าฝั่งนี้นะครับผม เดี๋ยวรอลมแป๊บมันพัดมาเป็นกระลอกกระลอก ฝากหมวกตากล้องก่อนนะพี่เกียรติใส่ ให้เดี๋ยวให้พี่หนุ่มวิ่งไปตรงนู้นเลย <laughs> เดี๋ยวลองวิ่งดูนะมันขึ้นไหมนะ เดี๋ยวพาวิ่งไปเลยนะทุกคน หนึ่งสองสามพี่หนุ่มวิ่งไปเลยนะทุกคน นี่คือการวิ่งว่าวกลางคืนนะทุกคนวิ่งว่าวกลางคืนนะครับเดี๋ยวให้น้องหนุ่มเขาเป็นคนวิ่งนะทุกคนโหลมมาแล้วลมมาแล้ว มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวนี่ปล่อยเชือกให้เร็วนะปล่อยเชือกให้เร็วๆว่าเร็วๆเดี๋ยว ฝั่งนี้นะฝั่งนี้ เร็ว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  ปล่อยเชือกเลยเชือกเลย เรา ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วทุกคน ลมหมดแล้วทุกคน ลมมันตีใช่ไหม คือพอขึ้นไปข้างบนนะทุกคน ลมฝั่งนู้นพัดมาฝั่งนี้แล้วก็ลมฝั่งนี้พัดไปฝั่งนู้น นะครับที่จริงไม่ใช่หรอกว่าวกูไม่ขึ้น <laughs> โทษลมนะ ลมมีลมไหม ปล่อยเชือกปล่อยเชือก ปล่อยเชือกอีกเอ้านกจิ๋วของกุ้งอร่อยเหาะจะขึ้นหรือเปล่า ดึงเบาๆเบาๆเบาๆ เบาๆเบาๆเบา ที่จริงว่าผมขึ้นดีจะตายโอ้โหเดี๋ยวให้พี่หนุ่มไปปล่อยตรงนู้นใหม่นะครับ โอ้โหนี่ตากล้องเราทำงานดีเว้ยรู้ไหมทำไมตากล้องทำงานดีวันนี้เพราะว่าอินเทอร์เน็ตไม่มีไง มันก็เลยเล่น YouTube ไม่ได้ มาดูกุ้งอร่อยเหาะชักว่าวนะ โอ้ยลมมันตบมาจากด้านหลังอะทุกคนนะ ขึ้นยาก เนี่ย ขึ้นผลยอดยากก็โอเคแล้วถือว่าขึ้นแล้วตอนนี้ มันโดนมันลมมันหวนอะ ลมมันหวนนะ ติดลมบนแล้วทุกคน เห็นไหมบอกแล้วระดับกุ้งอร่อยเหาะ มันขึ้นทุกตัวครับผมมัน ไอ้ที่มันไม่ขึ้นนะเพราะลมมันหวนตอนแรกอะทุกคนนะ นี่เห็นไหมติดลมบนเป็นที่เรียบร้อยแต่มันมองไม่เห็นเลยเห็นแต่ว่า มองไม่เห็นว่าวเลย ต้องชักไอ้ต้องปล่อยเชือกขึ้นไปประมาณถึงดวงจันทร์นะ ต้องใช้แสงเงาจากดวงจันทร์ถึงจะมองเห็นนะ <laughs> นี่เห็นไหม ต้องขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณจังหวัดภูเก็ตนะครับที่ว่าฝนไม่ตกให้ ที่ไม่ตกใส่หัวเรานะครับ ตอนนี้ว่าวก็มองเป็นที่ไม่เห็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพราะว่ามันมืดแล้วนะทุกคน โอ้นี่ถ้าไม่ขึ้นนะไอคนแย่เลย ระดับกุ้งอะไรเหาะนะ โอ้ เรียบร้อยติดลมติดลมแล้ว ติดลมแล้ว แต่ว่าถ้ามันพลัดนี้คือไม่ต้องเอาเลย
มันต้องติดไฟด้วยนะ
ต้องติดไฟมองไม่เห็น
นี่เหรอ
ใช่ โอ้ยปล่อยเชือกจะหมดขดนี่ปล่อยหมดขดนี้ทุกคนถึงดาวอังคารแน่นอน เฮ้ยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีลมข้างบน มันมองไม่ค่อยเห็นอะ นั่นนะ เฮ้ยลมตบ เฮ้ย น้องหนุ่มเดี๋ยวผมฟัน เฮ้ย น้องหนุ่มไม่ต้องสาวไม่ต้องสาวเดี๋ยวเชือกฟัน เดี๋ยวผมนั่นเอง มันต้องแบบมีจังหวะหย่อน นี่ทุกคน ขึ้นโคตรดี ไอ้นี่หัวใช่ไหมตรงหัวมันไม่ตรงหัวมันไปฝั่งนู้นได้ไหม มันขึ้นไปไกลๆอ่ะ นะโหมันขึ้นขนาดนี้ก็โอเคแล้วทุกคนเหรอ นะ ว่าวนก กว่าจะขึ้นได้ขึ้นยากมากนะตอนนี้มันก็ติดลมเลยนะแต่ถ้ากลางวันนี่น่าจะมองเห็นชัดกว่านี้นะนี่มองมันมองไม่ค่อยชัด คือลมทะเลมันก็พัดเข้าฝั่งลมฝั่งก็พัดลงทะเลนะทุกคน มันก็เลย ขึ้นไม่ค่อย ตามที่คาดหวังสักเท่าไหร่นะมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ทุกคน แต่มันก็ขึ้นแล้วอ่ะสุดยอดไหมอ่ะ ขึ้นแล้วทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กุ้งอร่อยเหาะเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นว่าวอะไรก็รอติดตาม ได้เลยนะครับโอ้คลิปหน้าจะเป็นว่าวนั้นไงว่าวอินโดนีเซียทุกคนว่าวอินโดนะ เออระวังเจือระวังเจือ นี่ โอ้โหโดนลมแรงโดนลมแรงทุกคน โอ้โหลมแรงลมแรง นี่ถ้าลมแรงแบบนี้ถ้ามันหมุนแบบนี้ต้องปล่อยเชือกไปนะเพราะว่าปีกด้านขวา ปีกด้านขวาผมมันจะ คือปีกด้านขวามันใหญ่กว่าด้านซ้ายทุกคนเห็นไหม นี่ เห็นไหม นี่มันขอเชือกเห็นไหม เนี่ยแบบนี้เตรียมตัวตกทะเลได้เลยนะ เตรียมตัวตกทะเลได้เลยลมแรงขนาดนี้นะ โอ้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  ชิบหายแล้วทุกคน
ตกทะเลแน่นอนครับ
ตกทะเลแน่นอนครับตัวนี้ไม่ต้องเอาแล้วนะ คือไม่ต้องเอาแล้วทุกคน มันจะพัดเละแล้ว มันจะพัดเละแล้ว ต้องสามมาก่อน ระวังเชือกระวังเชือก ไอ้น้อง พลัดเละนี่ โอ้ ทำไมมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ โอ้ โอ้จะพลัดแล้วทุกคน น่าจะไม่ทันแล้วทุกคนเหรอ ชิบหายแล้ว ลงน้ำเลย
เธออย่าไปไว้น้ำลูกซ้ำนะ
ไม่ทันแล้วจะพลัดแล้ว นั่นวะกูพลัดแล้ว
นะกุ้งพาวิ่งไปเร็ว
มา ปูตาเป่าวิ่งกันมันนั่น โอ้ระทึกมากทุกคน ระทึกมาก เรามาลุ้นกันนะว่าจะเอาว่าวตัวนี้กลับมาได้หรือเปล่า ถ้าเอากลับมาไม่ได้ก็ไม่เอากลับมาไม่ได้เลย ก็ทิ้งไปเลยนะทุกคน นี่คือการอนุรักษ์ประเพณี ว่าวไทยอนุรักษ์ว่าวไทยไว้นะทุกคนมันใกล้จะถึงแล้วทุกคน โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ทุกคนนู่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 น ไม่อยากถึงแล้วทุกคน มันต่อยตั้งเวลามันมุน โอ้โอ้ปัดน้ำปัดน้ำ ไม่เป็นไรนะทุกคนถ้าพลัดน้ำก็ติดด่านใหม่ง่ายๆนิดเดียว วิ่งไม่ได้ เฮ้ยอย่าพลัดน้ำแล้ว โอ้ โหเหงื่อแตกกันเลย เหงื่อแตกเลย โหรอดตายแล้ว รอดตายแล้วทุกคนเหรอ รอดตายแล้ว รอดตายแล้ว โอ้โหสุดยอดเลย โคตรลุ้นเลยอะ นึกว่าจะไม่ได้ว่าวกับพวกกับกระบี่แล้วนะ โหเกือบไปอะ โหสุดยอดมากคลิปนี้เป็นคลิปที่ว่ายาวนานมากเลยทีเดียว วิ่งก่อน วิ่ง ให้ดู ได้กลับมาแล้วครับ ได้กลับมาแล้วครับสุดยอดไหมครับทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กุ้งอร่อยเหาะด้วยนะครับผม โหปวดแขนมากเลยอ่ะ นี่แขนตรงนี้ปวดล้ามากเลยนะ คือว่าที่มันหมุนนะปีกฝั่งนี้มันใหญ่กว่าฝั่งนี้นะทุกคนนะ โหแค่นี้ก็สุดยอดแล้วทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่า โคตรหอบอ่ะ โคตรโหบเลยทุกคนน้องตังจัดไหมจัดไหม โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนราตรีสวัสดิ์เดี๋ยว ลงมาแล้วลงมาแล้ว โอ้ย โอ้ยสุดยอด สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวเราจะแวบมาหาอะไรดื่มกันแป๊บนึงนะครับผมที่ร้านเสแสร้งนะทุกคน